สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา วันนี้เราก็จะมาดูคลิปวิดีโอที่มีคนเรียกร้องให้เราท
หรือเปล่าหรอ
ลุ้นมากว่าจะไปยังไงลุ้นมาก
ำทางสลันไงสลันส
เออ
เออ
ลัน
อ่า
เพลงนี้เนาะชื่อว่าสลันเหมือนกันแต่เป็นภาษาไทยก็คือชื่อเขาเองเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าชื่อเขาเขียนอย่างเงี้ย
นึกว่านอหนูยอยักษ์กลัน
เออ
นึกว่าเป็นสอสลาด้วยสอ
ชื่อเหมือน
ใช่
สลา
ศิลปินที่ร้องเพลงอ่ะใครแล้วนะสลันอะไรนะ
สลันมโนเพชรไม่ใช่
เออใช
อันนั้นสลัน
อัน่นั้นมันจรัน
เออว่ะผิดผิดผิด
โอ้โห
เขียนแบบนี้แต่ว่าผิดไปหน่อยนิดนึง
แต่ว่าเขาชื่อก็คือชื่อคุณสันแล้วนะคุณสัน
อ๋อสอรออย่างเงี้ยอ๋อสอรอควบ
ว่าเริ่มจะไปไกลแล้วออกนอกทะเลแล้วจะได้ดูไม่เอ็ม
จริงอ่ะกลับมากลับมาที่สรัลก่อนแต่นี่คิดว่าแบบน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขาป่ะเพราะว่าชื่อชื่อ
วี
ชื่อเขาเนาะ
ชื่อคลิปก็คือเป็นเออ
Okay.
เนาะ
ชื่อเขาอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเรื่องราวที่เขาแบบว่าการเดินทางมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
สลัน
เป็นไปได้
หน้าปกหน้าปก เอ็ม วี นี่เหมือนแบบเหตุเกิดในโรงพยาบาลแล้วนะหนึ่ง
เออหรือว่าตั้งแต่เกิดเปล่า
เออคิดมัน
เออก็เลยจะบอกเลยว่าตั้งแต่เกิด
เออ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูสรัน
เพราะว่าทำไม่เป็น
เรา
กันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดู
เดี๋ยวออกนอกทะเล
ค่ะ
อุ้ย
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 เอ้า
อุ้ย
เป็นเขาเกิดอุบัติเหตุเหรอ
เกิดอุบัติเหตุเหรอ
ช่วงเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอที่เกิดอุบัติเหตุ
แต่ไม่มีเลือดนะ นี่หรอขับรถนี้หรอไปชนเหรอ
อาจจะแบบอย่างอื่นอาจจะไม่ออก
อ่ะช็อตไฟฟ้าแล้วหนึ่งช็อตหัวใจ
อุ้ย
เขาไม่ให้จับ
เกลีย
ในวันที่ผมอึดอัดผมเปิด
นะ
จริง
beat lo-fi มันจะ
จริงจังไปไหม
เขาให้เกลี่ยเขาให้เกลี่ย
มีใครที่ไหนมารักคนถอดเสื้อโชว์ลาย ผู้คนมากมายเข้ามาใช้กุศโลบายทำให้ทุกอย่างมันแย่กว่าเดิมและมันสุดแสนจะโชว์ควาย
เฮ้ย
ผมลองโรยกายลงพนักพิง
เอ็มวีนี้แบบดูเด็กมาก
มองรูปภาพที่แปะผนังที่มันได้
เนาะ
อืม
cut scene
เอาก็คือหายแล้วเหรอ
ผมสั้น
ผมเริ่มอยากย้อนเวลาผมอยากมี time machine อยากย้อนกลับไปตอนเจ็ดขวบตอนนี้จะได้ไม่เจ็บปวด
เอ อ เจ็ดขวบ
แย่
อายุผมก็ยังน้อยแต่ผมต้องทำงานหนักและสุขภาพก็กำลังแย่
เฮ้ย
นี่
บางวันก็นอนไม่ตาหลับผมเอานิ้วโป้งไปปัดรูปเห็นเด็ก
เป็นตัวเองตอนเด็กเหรอ
อืม
นักเรียนในนามบัตรนี่มันคือผมจริงๆหรือว่าผมเองแค่ตาฝาดทำไมรอยยิ้มของผมตอนนั้นมันช่างดูงดงามมันคือรอยยิ้มที่บริสุทธิ์ตั้งแต่ที่ผมได้พบมาไม่ต้องแซงยิ้มในโลกปลอมๆเพราะโลกมนุษย์คือโลกละครและผมยินดีตะเกียกตะกายถ้าหากต้องตายในโลกปลอมๆผมนั่งทำเพลงเพื่อโลกทองทองจนตอนนี้ผมมีเงินมีทองมีบารมีมีคนนับถือมีญาติสนิทมีมิตรมากองสิ่งที่ผมทำไม่คิดจะพอและผมแม่งบ้ากว่าลิกมอเพราะว่าเวลาไม่คิดจะรอทุกคืนผมเลยไม่คิดจะนอนและสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่การตบต่อยแต่คือการที่ได้นั่งเขียนเพลงเพื่อจะให้มันได้ปลดปล่อยวันนี้ถ้ามีก็เก็บถ้าหากไม่มีก็อดหน่อยผมมักจะยิ้มในทุกๆวันกับคนข้างในกระจกบ่อยมองตาตัวเองเสมอบอกให้มึงสู้สู้ถึงแม้เส้นเสียงของมึงจะแตกหรือหูจะอู้อู้
เขาใส่ชุดนักเรียนอะ อุ้ย
ข้อความเด้งในโทรศัพท์แม่บอกให้สู้ลูกเพราะว่าพระเจ้าจะมองเห็นผู้ทำไม่ใช่ผู้พูดกูก็เลยต้องมานั่งนั่งเขียนเพลงเหมือนเดิมอยู่วันยังค่ำกูก็ไม่รู้ว่าจะมีใครฟังมั่งแต่ว่ากูไม่เคยซีขอโทษที่ใจมันลั่นเจอแม่งมาหมดทั้งคนแย่และก็ดีกู born to be กูไม่สนใครมันงั่งถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปสักกี่ปีแต่ว่าชื่อกูยังมีเพราะว่าใจกูมันมั่นโทษที่ไอ้น้องเพราะว่าใจพี่มันปล้ำกูไม่เคยยอมกับทุกสิ่งกับทุกอย่างที่ได้ผ่านที่ได้พบกูยังต้องรอให้ตะวันมันตกดินเพื่อจะออกไปทำงานที่มันค้างไว้ให้ครบทำงานตอนดึกและก็เช้าไม่ได้ลดบาง
อะไรอ่ะ
เออทำไมไปหาแสง
วันไปต่างจังหวัดนะครอบครัวไม่ได้พบแต่กูเหนื่อยเพื่อได้บ้านเพื่อได้รถทุกๆอย่างเพื่อครอบครัวกูทั้งหมดกูยังคงสู้ถึงร่างกายกูไม่ครบกูไม่เคยบอกว่ากูเก่งไปกว่าใครและกูไม่เคยสนใจใครจะเก่งไปกว่ากูดาวไม่จำเป็นจะต้องเด่นไปกว่าไฟกู
ผิดเวลา
ย้อนเวลาย้อนเวลา
เลยช่างมันปันไรใครจะเด่นไปกว่ากูถ้ามึงไม่ชอบฉันมึงเพ่นไปจากกูกูต้องขอโทษถ้ามึงเจ็บใจจากกูเพลงนี้จะยืนยันว่ากูสู้และมึงก็ไม่มีวันที่จะเจอใครอย่างกู
เฮ้ยแต่วัน
กูอยากจะบอกอะไรให้นะเว้ยนี่แหละมันคือชีวิตอ่ะมึงจงดำเนินชีวิตเหมือนวันสุดท้ายและทำทุกอย่างให้สุดในทุกวินาทีนี้
ดูเด็กจริงนะ เออน้องเขาก็ยังเด็กอะเนาะแต่ว่า
ผู้คนนั้นต่างกันทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงวิธีคิดการมีศัตรูมันไม่ได้ดีไปกว่าการมีมิตรนะเว้ยกูเคยโดนด่ามาหมดจะเด็กกระโปงหรือแชมป์กากแต่ว่าสุดท้ายกูปล่อยผ่านกูแค่ไม่อยากจะแย้งด่าและเพลงเพลงนี้กูมีหนึ่งคำที่แก๊งฝากคือผู้จัดการกูไทยเทส่วนดีเจกูแบงค์บาทคุย
เออ อุ้ย
ก็คือเมื่อกี้เหมือนแบบกำลังจะ กำลังจะตายแล้วเนาะวะเนาะแล้วก็สุดท้ายก็กลับมาฟื้นคืนชีวิตไปหาแสงสีส้ม
อืม
ไอ้ก็คือเล่าเรื่องตัวเอง
แอบรู้สึกว่าอืมอืม
ความเจ็บปวดที่ตัวเองเคยเจอมา
นี่แอบรู้สึกว่า เออใช่
ไม่ใช่เคยเจออะกำลังเจออยู่
ใช่เหมือนที่เหมือนแอบรู้สึกว่าจังหวะที่เขาเขียนเพลงอ่ะคือช่วงที่เขาแบบรู้สึกตัวเองรู้สึกดาวอ่ะเนอะปะรู้สึกแบบ
อืม
เออ
รู้สึกดิ่งนิดนึงอะไรเงี้ยมันเลยเขียนเพลงนี้ออกมา
น่าจะดิ่ง
ใช่ใช่
ไม่รู้นะอันนี้แอบในทางนั้น
จริงใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเหมือนที่ฟังเนื้อเพลงอ่ะก็พูดประมาณแบบที่พี่ซูบอกแหละว่าแบบกูก็จะแบบร้องก็จะแต่งจนแบบขนาดที่แบบกูไม่ไหวแล้วกูก็ยังจะร้องเพลงก็ยังจะแต่งเพลงอะไรนี้ต่อไปอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เหมือนกับว่า
Okay.
อืม
น้องเขาพูดตั้งแต่เด็กว่าคือเขานึกย้อนกลับไปถึงตัวเองสมัยก่อนนะว่าขนาดรอยยิ้มของเรายังดูแบบมีความสุขยังดูสดใสอะไรเงี้ยแต่ว่ากับโลกที่น้องเขาเผชิญในตอนเนี้ยมันมันเหมือนมันโหดร้ายอ่ะแล้วน้องเขาก็ต้องสู้เออสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างแบบอารมณ์ดาวอะไรเงี้ยเส้นเสียงอักเสบอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยน้องก็ต้องสู้อะเออมันหยุดไม่ได้อะเนาะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่เนาะนักร้อง ชอบวันหนึ่งด้วยที่แบบมันมีเนื้อร้องเนาะที่น้องเขาบอกว่าอยากย้อนกลับไปตอนที่ตัวเองเจ็ดขวบอะแต่ว่าจริงๆอะน้องเขาสิบเจ็ดเนาะจะบอกว่าเรื่องแบบเนี้ยที่การใช้ชีวิตอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอายุเท่าไหร่เนาะก็คือเหมือนคนเราแบบคือต่อให้สิบเจ็ดอะไรเงี้ยแต่เขาเขาอาจจะเผชิญอาจจะผ่านโลกมาแบบเยอะมากที่น้องเขาบอกเนาะน้องเขาแบบทำงานมาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะจนแบบตอนนี้สิบเจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยเออซึ่งสามารถแต่งเพลงให้แบบพวกเราที่แบบใช้ชีวิตมาครึ่งชีวิตแล้วแบบเอออินได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็อย่างที่ทุกคนพูดเนาะว่ามันเป็นเหมือนกับเพลงที่แบบเล่าเรื่องก็คือลักษณะก็คือเป็นเพลงแบบยาวๆแล้วก็เล่ายาวๆเป็นดนตรีแบบค่อยๆแบบใส่ไปแบบ
อืม
อืม
ตึง ตึงตึงแล้วก็จะเป็นเนื้อเพลงแบบยาวๆที่เหมือนเล่าถึงเขาเล่าถึงการทำงานของเขาว่าใครบ้างที่วิจารณ์งานเขาหรือตัวเขา
อืม
และเขาเจ็บปวดกับงานนั้นยังไงที่เขาบอกว่าได้รางวัลมาเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่น้องก็แบบไม่ได้สนใจที่แบบจะเอาแบบอะไรไปอย่างนั้นอะแต่ถามว่าคำวิจารณ์เนี้ยสำหรับคนเราเนาะที่เป็นศิลปินอะถ้าได้รับฟังมามันถามว่ามันเจ็บไหมก็ก็ก็คิดว่ามันก็เจ็บนะมันเหมือนกับเออมันก็บาดความรู้สึกเราเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่น้องก็แบบเออแบบเอาวะก็ทำต่อไปอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม ค่ะอืมอืม
Okay.
ไปดูมาแล้วนะคะน้องสลัน มีมีพนักงานที่ร้านมาถามด้วยว่าพี่พี่พี่ไม่ไปจับมือเขาเหรอคือแบบเขินไม่กล้าวิ่งไปกลัว
ค่ะ จริง
<laughs> แบบว่า
กลัว
จะบอกว่า
ไม่ใช่แบบกลัวแบบตื่นเต้นอ่ะเออ
เรื่องจริง
performance เขาก็แบบมันก็ก็สุดอยู่นะตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่เขามีหลายคนเลยอืม
มันแล้วทุกคนในร้านก็แบบทุกคนในร้านก็คือร้องเพลงตามกันหมดเลยดิฉันก็ไปฟังเอา inner นะคะเพราะว่าบางเพลงก็ร้องทันบ้างร้องไม่ทันบ้างร้องเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง
ร้อง เอาจริงปะบางบางเพลงอ่ะก็ร้องได้นะแต่ร้องไม่ทันนึกออกปะ
จริง
Okay.
<laughs>
คือแฟนคลับอ่ะบุ๊บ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 รัวรัวตามเลยนะไอเรา
ได้ได้ได้
ไอเราแบบอะ
ทุกโน้ตเนี่ยพอพอเห็นอย่างเงี้ยเนาะพอเราเหมือนกลับไปอยู่ท่ามกลางแฟนคลับที่รักเขาอะเนี่ยมันก็คือคนที่แบบรักเขาอยากสนับสนุนเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะก็แบบถ้าสมมติว่าวันนี้มีคอมเมนต์ด้านลบอะไรอย่างเงี้ยกับน้องสลันก็อยาก่
ไม่ได้ ใช่ ใช
เนี่ยเนี่ยยังมีคนพวกเนี้ยอย่างแบบพวกเราอ่ะเออพวกเราเนี่ยที่แบบยังคอยแบบสนับสนุนว่าเออสิ่งที่น้องทำมันแบบโอเคมันดีนะอะไรเงี้ยใครวิจารณ์ไม่ดีก็ก็นั่นแหละก็อย่างที่น้องบอกก็คือปล่อยเขาไปแล้วเราก็ทำของเรา
ไม่ควร อืม
อืม
ต่อไปสู่ทางของ
อืม
อืม
เราเองเนาะเพราะเราก็ชอบแล้วก็เดินในทางในที่เราอยากจะเป็นแล้วอะไรอย่างงี้
จริง
จริงๆแอบรู้สึกว่าสภาวะแบบนี้เนี่ยมันเกิดกับศิลปิน
เยอะมาก
เยอะเนาะคนข้างนอกหรือแฟนคลับเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะว่าเออทำไมแบบเลี่ยงไปสิกับอะไรที่มันแย่ๆอะไรเนกอะปะ
อืมไม่ได้
ซึ่งจริงๆแล้วมันสภาวะจิตใจมันมันของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วยิ่งแบบ
คือถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะเราว่าแต่แม่งเห็นแล้วมันยังไงมันก็ต้องรู้สึกอะ
อืม
จริง
คือไม่มากก็น้อยอะจะบอกว่าพวก
ใช่
เพราะว่า
พิมพ์อะก็พิมพ์ไปสิแบบ
เออผู้
อืม
อยู่หลังอยู่หลังเอออยู่หลังคอมอยู่หลังอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคนที่ได้รับอะก็คือคนที่แบบโดนกล่าวถึงอย่างเงี้ย
วิจารณ์ก็แบบอื้อหือ
อย่าง
ลองให้เราแบบสลับกันดิให้เนี่ยให้กูไปด่ามึงแทนอะดูดิมึงจะรู้สึกหรือเปล่า
ศิล
<laughs>
อย่างศิลปินอ่ะที่เขารู้สึกนี้เพราะว่าเขาใช้ทั้งหมดของความรู้สึกเขาอ่ะกับ
อืม
กับผลงานงานหนึ่งที่เขาต้องการจะกลั่นออกมามันมันก็ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะที่จะแบบ
ใช่
ทำอะไรแบบเนี้ย
แต่นับถือนะพวกแบบเนี่ยศิลปินที่ยังเด็กๆอย่างเงี้ยเนาะคือเขาก็ยังแบบสามารถแบบผ่านมันไปได้อะซึ่งสิ่งที่เขาโดนอะคือไม่ใช่เขาทำผิดด้วยนะคือคนอื่นต่างหากที่แบบไปตัดสินเขาไป judgment เขาอะเออแต่เขาคือผ่านมาได้คือถ้าเป็นเราดูดิแบบมีคนมาด่าซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรือเรื่องจริงอะยังไงกูก็แบบกูก็ไม่ยอมอะแต่แบบเออนี้แบบน้องสามารถแบบผ่านมันมาได้อะเออน้องสลันสุดยอดค่ะ
อืม ทำต่อไปค่ะน้องสลันยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว
จริง
ฝากติดตามผลงานของน้องสรัลนะคะ
อ่ะ
กับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าสรัล ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะว่ากว่าน้องจะเดินมาถึงจุดๆนี้ได้ก็คือใช้แรงใช้กำลังกายขนาดไหน เพราะฉะนั้นอย่าลืมให้กำลังใจน้องกันด้วยนะคะ
อืม ใช่ชูชูจะบอกว่ากำลังกายไม่ได้แต่กำลังใจนี่สิเนาะที่แบบต้องผ่านไปอะไรเงี้ย
สำคัญเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ใช่
ใช่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเนาะทั้งสี่ช่องทางเลยก็คือมี YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Twitter
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกดใจให้เราด้วยค่ะ
โอเค คลิปหน้านะคะ เราจะแห่ไปดูแห่ไปกินแห่ไปเมาส์แห่ไปเล่นแห่ไปคุย
อ่ะโอเค
หรือว่าแห่ไปอินกับ เอ็ม วี ไหนนะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำตัวเอสให้สลันหน่อย
ด้วยพูดที่พูดบวกเลย